หลอดไฟประเภทถัดไปจะเป็นหลอดกลุ่มที่เรียกว่า gas discharge นะครับ หลักการทำงานมันจะคนละแบบกับหลอดไส้ เห็นไหม ยังจำวงจรหลอดฟลูออเรสเซนต์ได้อยู่ไหม เคยเรียนไหมครับอันนี้ ต้องเคยมั้งเดี๋ยววะ ก็ผมเรียนในวิชาไฟฟ้า แล้วถ้าแล้วคุณเรียน แล้วทำไมคุณถึงจะไม่ได้เรียนวะ อ่ะ ลองดู เราเอาไฟเข้ามาใช่ไหม เราเอาไฟเข้ามานะ อ่าเนี่ย ไฟเข้าที่นี่ใช่ไหม เอ ซี supply ไฟกระแสสลับวิ่งเข้าที่นี่นะครับ ผ่านบัลลาด บัลลาดคืออะไรเอ่ย บัลลาดจริงๆอ่ะ ไส้ในมันก็คือเหมือนเป็นหม้อแปลงนี่แหละ เพียงแต่ว่าเป็นหม้อแปลงที่มันไม่ได้แปลงขึ้นแปลงลงอ่ะ มันเป็นหม้อแปลงเพื่อทำให้ตัวโวลต์ตัวกระแสมันไม่แกว่งอ่ะ นึกออกไหม คือไฟฟ้าที่วิ่งมาจากการไฟฟ้าเนี่ย โวลต์มันอาจจะแกว่งวูบวาบวูบวาบได้อ่ะ นึกออกไหม คือโวลต์มันจะไม่เป๊ะคงที่หรอก ที่สามร้อยแปดสิบ สองร้อยยี่สิบ อะไรเงี้ยมันจะไม่เป๊ะขนาดนั้นหรอก มันอาจจะมีวูบวาบวูบวาบนิดหน่อย เราก็เลยอาศัยว่ามีหม้อแปลงตัวหนึ่งมาขวางทางไว้อะ หม้อแปลงตัวนี้ไม่ได้แปลงโวลต์ให้ขึ้นลงนะ นึกออกไหม แต่ว่ามันจะทำให้ไฟที่ออกอีกฝั่งหนึ่งอะมันนิ่งขึ้นอะ เข้าใจเปล่าไม่รู้ มันเหมือนมาเป็นกันชนอะ ภาษา ภาษาที่เราพูดกันแล้วเข้าใจนะ คือเราพูดว่ามันมาเป็น มันมาทำตัวเป็น buffer อะ โอเคไหม คือ คือจริงๆอะคำพวกนี้ไว้นะ อีกหน่อยคุณใช้ในงานจริงอยู่แล้ว อืม buffer มันเหมือนเป็นกันชนเป็นอะไรแบบนี้ หรือเป็นตัวเผื่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอ่อ หรือบางทีอ่ะเขาอาจจะใช้คำว่าเป็นเหมือนเป็น regulator อะ voltage regulator regular มันแปลว่าปกติอะ regulate ก็คือทำให้ปกติทำให้นิ่งอะ โอเคไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว voltage regulator จะเป็นตัวรักษาแรงดันให้นิ่งนะครับ หลักการคล้ายๆหม้อแปลง อ่ะ ทีนี้พอไฟมันจ่ายเข้าใช่ไหม ตอนแรกเลยอ่ะ ตอนที่เราเปิดสวิตช์ปุ๊บเนี่ย วงจรที่ไฟฟ้ามันจะวิ่งมันคือจะวิ่งวิ่งไปผ่านสตาร์เตอร์ก่อนนะ นึกออกไหม คือสมมติมันวิ่งอย่างนี้ใช่ไหม ปึ๊บ แล้วมันก็จะวิ่งไปผ่านสตาร์เตอร์ แล้วก็วิ่งวนอย่างนี้ แล้วมันก็จะครบรอบ ครบวงจร โอเคไหมครับ ตอนที่สตาร์ท ตอนที่เราสตาร์ท ไอ้ที่เปิดหลอดไฟเนี่ย เราจะเห็นมันกระพริบกระพริบที่สตาร์เตอร์ตัวนี้คือมันก็จะแตะๆกันอยู่อะ นึกออกไหมครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย ไฟมันก็จะวิ่งผ่านส่วนนี้ด้วย โอเคไหม วิ่งผ่านตรงนี้ปุ๊บ เห็นตรงนี้ไหมครับ มันเป็นหยดประหลอดใช่ไหม ตัวประหลอดมันก็จะร้อนขึ้น แล้วก็ฟุ้ง แล้วก็ระเหยกลายเป็นไอฟุ้งอยู่เต็มหลอด โอเคไหมครับ ประหลอดเป็นโลหะใช่ไหม มันก็เลยนำไฟฟ้าใช่ไหม เพราะฉะนั้นไฟฟ้าพอพอไอตัวนี้มันระเหยปุ๊บ แล้วฟุ้งเต็มหลอดเนี่ย ก็กลายเป็นว่าในหลอดเนี่ยมันก็นำไฟฟ้าได้ด้วยไง ไอประหลอดในเนี้ย พอไฟมันวิ่งผ่านเส้นนี้สมบูรณ์แล้วเนี่ย สตาร์เตอร์ก็จะถูกตัดออก แล้วเดี๋ยวไฟฟ้ามันก็จะวิ่งเฉพาะวงล่างนี้แทน วิ่งผ่านหลอด โอเคไหมครับ เสร็จแล้วอิเล็กตรอนจากไอประหลอด มันก็จะวิ่งหลุดออกจากประหลอดไปชนกับนี่ ไปชนกับสารเคลือบ สารเคลือบ สารเรืองแสงที่มันเคลือบอยู่ที่ผิวในอ่ะ อิเล็กตรอนวิ่งไปชนปุ๊บมันก็เรืองแสงออกมา มันก็กลายเป็นเนี่ยความสว่างที่เราเห็น โอเคไหม ตกลงเคยเรียนไหม วิชาไฟฟ้า หลักการทำงานของหลอดฟลูออเรสเซนต์ เคยไหม เยี่ยมมาก ยินดีด้วยที่วันนี้คุณได้ความรู้ใหม่ไปหนึ่งเรื่อง อ่ะหลักการเป็นแบบนี้นะครับ เขาก็เลยเรียกว่าเป็นแก๊ส discharge เนาะ ก็คือเป็นแก๊ส ก็คือแก๊สก็คือตัวนี้ก็คือไอประหลอดนั่นแหละ โอเคไหมครับ อ่ะ มันก็จะมีหลอดฟลูออเรสเซนต์ใช่ไหม สมัยก่อนเขาก็จะติดปากเรียกว่าเป็นหลอดนีออนใช่ไหม เพราะว่าไอ้ก๊าซที่บรรจุข้างในมันเป็นก๊าซนีออนอ่ะ เขาเลยเรียกว่าเป็นหลอดนีออน แต่จริงๆมันไม่ใช่ เขาเรียกว่าเป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับ เอ่อ ก็จะมีหลอดอะไรมั่งอ่ะ เกิดทันหลอดหลอดอ้วนไหม เกิดทันหลอดอ้วนไหม หลอดอ้วนเขาเรียกหลอด ที สิบสอง หลอดที่คุณเห็นทุกวันนี้เขาเรียกว่าหลอด ที แปด แล้วก็ล่าสุดที่เขาโฆษณาให้ใช้ใช้กันก็จะเป็นหลอด ที ห้า แต่ว่าหลอด ที ห้า นี่ต้องใช้กับบัลลาดอิเล็กทรอนิกส์อะไรเงี้ย ซึ่งเดี๋ยวจะได้พูดต่อไปว่าบัลลาดอิเล็กทรอนิกส์มันไวต่ออะไรนะ ไอการกระเพื่อมของ voltage อะ แล้วแล้วบ้านเราก็มักจะใช้ไม่ค่อยได้ เพราะแป๊บเดียวมันจะเจ๊ง เพราะว่าบ้านเราไฟมันไม่นิ่ง โอเคไหม ที สิบสอง ที แปด ที ห้า เลข สิบสอง เลข แปด เลข ห้า คืออะไรเอ่ย ขนาดหลอดหน่วยเป็น เส้นผ่านศูนย์กลางถูกแล้ว แต่หน่วยเป็น เกือบละ เกี่ยวข้องกับนิ้ว หุน โอเคไหม ถ้าหลอด ที แปด ก็คือเส้นผ่านศูนย์กลาง แปด หุน แปด หุนก็คือ หนึ่ง นิ้วพอดี ใช่ป่ะ ถ้าเป็นหลอดอ้วนสมัยก่อน ที สิบสอง ก็จะเป็นนิ้วครึ่ง ใช่ไหม มัน สิบสอง หุนน่ะ ส่วน ที ห้า ก็คือ ห้า หุน ก็ใหญ่กว่าครึ่งนิ้วนิดนึง โอเคไหมครับ มันเป็นฝรั่งอ่ะ ก็ฝรั่งทำอ่ะ ฝรั่งเขาก็ชินกับหน่วยพวกนิ้วฟุตอะไรแบบนี้นะครับ โอเคไหม อ่ะ ดูเวลาสิ เวลาใช้งานหมื่นชั่วโมง ใช้ได้นานเท่าไหร่ครับ หนึ่งปีมีกี่ชั่วโมง จำได้ยังอะผมว่าผมพูดบ่อยแล้วนะ หนึ่งปี แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบ ชั่วโมง อันนี้พูดบ่อยแล้วนะ ยี่สิบสี่คูณสามร้อยหกสิบห้านั่นแหละ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเปิดไฟทั้งวันทั้งคืน ก็เท่ากับว่า อ่า ใช้ได้ประมาณปีหนึ่งใช่ไหมกลมเอากลมๆนะ ปีหนึ่ง ถ้าคุณเปิดวันละสิบสองชั่วโมง ก็สองปี ถ้าคุณเป็นออฟฟิศ ทั่วๆไปเปิดแปดชั่วโมงก็ใช้ได้สามปี โอเคไหม ก็ให้ได้ความรู้สึกแบบนี้นะ เพราะเดี๋ยวเลขพวกนี้มันจะวนกลับมาหาคุณอีก เนี่ยเนี่ยไปดูไปดูข้างหลอดบ้างนะ ตรงเนี้ยขยายแล้วมองไม่เห็นแล้วอันเนี้ยภาพมันแตกๆ ตรงเนี้ยมันจะให้ข้อมูลพวก อะไรอะอุณหภูมิสีพวกลูเมนที่มันปล่อยอะไรอย่างเงี้ยมีอยู่นะครับ อ่ะ อุ้ย อ่ะหน้าต่อไป อันนี้เริ่มเป็นอะไรอ่ะ เป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์ที่เป็นเรียกว่าประสิทธิภาพสูงขึ้นนะครับ เอ่อ อย่างสมัยก่อนหลอดอ้วนเนี่ย ถ้าเป็นหลอดเนี่ยที่ถ้าคุณเงยหน้าขึ้นไปอันนี้จะเป็นหลอดสี่ฟุต หลอดยาวมันจะเป็นหลอดสี่ฟุต สี่ฟุตนี่กี่ กี่เซนวะ หนึ่งร้อยยี่สิบเซนใช่ไหม แต่ถ้าเป็นหลอดสั้นก็เป็นหลอดสองฟุต หกสิบเซนนะครับ สมัยก่อนถ้าเป็นหลอด ที สิบสอง เนี่ย หลอดยาวกินสี่สิบ หลอดสั้นกิน ยี่สิบ พอตอนนี้มันเป็นหลอด ที แปด ใช่ไหม หลอดยาวจะกินสามสิบหก หลอดสั้นจะกิน สิบแปด โอเคไหม ตอนนี้พอเป็น ที ห้า ไฟที่กินก็จะลดลงไปอีกกับผมจำเลขไม่ได้แล้วว่ามันกินลงไปเหลือเท่าไหร่ โอเคไหมครับ อ่ะ หลอดอีกกลุ่มหนึ่งเรียก Compact Fluorescent เคยเห็นใช่ไหม Compact Fluorescent ผลิตออกมาเพื่อใช้ทดแทน หลอดไส้เต็มๆเลยนะครับ โอเคนะ เพราะสังเกตมันก็คืออย่างนี้เลยใช่ไหมเห็นไหม เขาทำให้มันมีขั้วเกลียวกับขั้วเขี้ยวอ่ะเหมือนหลอดไส้เลยคือเอาประเภทแบบเสียบแทนได้เลยอ่ะนะครับ เพราะฉะนั้นพวกหลอด Compact Fluorescent ก็จะผลิตขึ้นมาเพื่อใช้ทดแทน หลอดไส้นะครับ แล้วก็ มันจะมีสองประเภทย่อยก็คือ หนึ่งคือมีบัลลาสต์ในตัวนะครับ สองคือบัลลาสต์ต้องติดอยู่ภายนอกนะก็แล้วแต่ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นบัลลาสต์ในตัวเราก็จะเห็นว่าเนี่ยสังเกตว่าฐานมันก็จะอ้วนๆหน่อยเพราะมันต้องบรรจุบัลลาสต์อยู่ข้างในเลยนะ ถ้าเป็น ประเภทบัลลาสต์ภายนอกเราก็จะเห็นว่ามันเป็นเพรียวๆหน่อยนะครับ โอเคไหม ข้อดีคืออะไร ข้อดีคือ efficacy สูงขึ้น เอ่อถ้าเป็นฟลูออเรสเซนต์ผมจะจำเลข แปดสิบ โอเคนะครับ efficacy เนี่ยประมาณ แปดสิบ ลูเมนต่อวัตต์อะไรเงี้ยนะ ผมก็จะจำเลขประมาณนี้นะครับ อายุนานใช่ไหมก็จากแค่พันชั่วโมงกลายเป็นหมื่นชั่วโมงแล้วนะ โอเคไหมครับ มีสีให้เลือกหลายสีขึ้นอยู่กับก๊าซที่บรรจุในหลอดใช่ไหม ข้อเสียคืออะไร เริ่มยุ่งใช่ไหมเพราะมันต้องมีบัลลาสต์มี starter มีอะไรอย่างงี้นะ หรี่ไฟไม่ได้นะครับ เพราะหลักการทำงานมันไม่ใช่ขดลวดต้านทานใช่ไหมต้องคือคือเขาเขียนว่าหรี่ไม่ได้ด้วยระบบง่ายๆ คือมันต้องมีระบบอิเล็กทรอนิกส์อะไรเข้ามาช่วยเหลือเยอะนะครับ <coughs> แล้วก็อ่ะเป็นพิษใช่ไหมมีไอประหลอดถ้าหลอดมันแตก แล้วก็ ซี อาร์ ไอ ไม่ดี ซี อาร์ ไอ อยู่แถวหก เจ็ดสิบ แปดสิบ อะไรประมาณเนี้ย อันเนี้ยถ้าถ้าถามผมนะก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างฝืนๆหน่อย เวลาคุณไปซื้อเสื้อที่ห้างอย่างเงี้ยสมมติ เขาก็ชอบเอาหลอดไส้ส่องใช่ไหม แล้วความรู้สึกผมก็จะรู้สึกว่ามันจะเหลืองๆอ่ะ รู้สึกไหม ไฟมันจะดูเหลืองๆหน่อย เสื้อขาวอย่างเงี้ยเวลาอยู่ใต้หลอดไส้มันก็จะดูเหลืองๆอ่ะ ถ้าผมซื้อผมก็จะต้องดึงออกมา อยู่เนี่ยใต้ใต้แสงฟลูออเรสเซนต์ว่าเฮ้ยมันขาวจริงเปล่าวะอะไรเงี้ย นึกออกไหม แล้วก็ก็นะ แต่ว่ามันฝืนความรู้สึกไง เพราะเพราะว่าเขาบอกว่าแสงที่ออกจากฟลูออเรสเซนต์เนี่ย ซี อาร์ ไอ ต่ำ แต่แสงที่ออกจากหลอดไส้ ซี อาร์ ไอ สูง เออ มันก็จะฝืนความรู้สึกหน่อย ก็นี่แหละ ก็ก็เล่าให้ฟัง เพราะว่าผมเคยสอนแบบเนี้ยกับรุ่นพี่คุณรุ่นจำไม่ได้รุ่นไหนรุ่นสามรุ่นสี่ประมาณเนี้ย มันบอกพอสอนเนี้ยเสร็จมันก็ยกมือบอกอาจารย์ถูกแล้วนะ เพราะว่าเวลาผมซื้อเสื้อผ้าซื้อซื้อถุงเท้าซื้ออะไรเงี้ย ผมก็ต้องไปส่องกับหลอดไส้นะถึงจะรู้ว่ามันขาวไม่ขาวอะไรเงี้ย ก็เลยไม่รู้ว่าตกลงผมผิดปกติคนเดียวเปล่าไม่รู้นะ ก็เล่าให้ฟังว่ามันก็มีคนที่รู้สึกว่าหลอดไส้เนี่ยให้ ซี อาร์ ไอ ดีกว่าจริงๆก็มีนะ อ่ะประเภทอื่นมีอะไรมั่งสำหรับหลอดตระกูลแก๊ส ก็มีหลอดแสงจันทร์ใช่ไหม เรามักจะเห็นตามไหนครับหลอดแสงจันทร์ สนามกีฬาบ้าง ลานจอดรถบ้างอะไรเงี้ย ลองลองเงยหน้าขึ้นไปดูโคมไฟบ้างนะ แล้วคุณจะเห็นหลอดทรงประมาณเนี้ย ตัวแก้วมันจะขาวๆขุ่นๆหน่อย ถ้าเป็นทรงนี้ใช่ไหม มีหลอดเมทัลฮาไลด์ใช่ไหม อันนี้อาจจะกำลังสูงกว่าเมื่อกี้นิดนึง ก็อาจจะเห็นในโรงยิมในอะไรอย่างเงี้ย โอเคไหมครับ เอ่อ ข้างในเป็นไอประหลอดหมดนะ เห็นเห็นคำพวกนี้ไหม อ่าเนี่ยมี mercury ใช่ไหม แล้วก็มี metal halide ปน อย่างอันนี้หลอดแสงจันทร์จริงๆ ชื่อมันก็คือ high pressure mercury เลยแหละ mercury ก็คือประหลอดเลยนะครับ อีกอันนึงที่ควรสังเกตหน่อยก็คือหลอดกลุ่มโซเดียม เพราะว่าเราเห็นตามถนนตอนกลางคืน ตอนกลางคืนส่วนใหญ่เราจะใช้หลอดประเภท high pressure sodium นะ เห็นอันนี้ไหมครับ เห็นไหม เมื่อกี้เราบอกว่าฟลูออเรสเซนต์มันประมาณแปดสิบใช่ไหม แต่พอเป็นหลอดโซเดียมมันกลายเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเลยเห็นป่ะ นึกออกไหมวัตต์เท่ากันแต่ให้ปริมาณแสงสูงกว่าอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับ เพียงแต่ ข้อเสียของมันคือตรงนี้ครับ ซี อาร์ ไอ ต่ำมาก เพราะว่ามันให้แสงสีส้ม ใช่ป่ะ เนี่ยตามรูปที่เราเห็นเลยไฟถนนมันก็ออกส้มๆใช่ไหม นึกออกไหมครับ แต่ว่า มันก็จะไม่ค่อยมีผลอะไรเท่าไหร่ ย้อนกลับไปดูสเปกตรัมของรังสีเมื่อกี้นะ เราเห็นว่าพลังงานที่ส่งมาสูงสุดอยู่ในย่านเหลืองเขียวใช่ไหม นึกออกไหม ปรากฏว่าธรรมชาติก็สร้างให้สายตามนุษย์ไวที่สุดในแสงย่านเหลืองเขียวเหมือนกันนะ นึกออกไหม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตอนกลางคืนไฟถนนเราเป็นสีเหลือง ตาเรามันก็จะตรงกับ อะไรอะ สีในย่านที่ตาเราตอบสนองได้ดีที่สุดพอดีเหมือนกัน โอเคไหมมันก็เลยไม่ค่อยเดือดร้อนเท่าไหร่ นึกออกไหม มันโอ้นี่โม้ได้อีกหลายเรื่องนะ เช่นแบบทำไมแว่นตา ส่องกลางคืนต้องเป็นสีเขียวอะไรเงี้ย ทำไมต้นไม้ถึงสร้างตัวเองให้มีใบไม้สีเขียวอะไรเงี้ย เพราะว่า แสงอาทิตย์มันส่ง รังสีส่วนนั้นมามากที่สุดอะไรเงี้ย มันก็ปรับตัวให้เข้ากับ เพื่อเพื่อรับพลังงานจากรังสีอาทิตย์ให้ได้มากที่สุดอะนึกออกไหม เล่าให้ฟัง ไม่รู้จะสนใจหรือเปล่า แต่ว่า มันคือความรู้รอบตัว รู้ไปแล้วก็ไม่ได้ตังค์อะไรเท่าไหร่หรอกนะ ไม่ได้ตังค์เลยแหละ ไม่ใช่ไม่ได้ตังค์เท่าไหร่ แต่ว่ารู้แล้วมีความสุขดี เพราะได้รู้ อันนี้เป็น low pressure sodium ต่างกับเมื่อกี้ยังไงครับ ส้มกว่า คือสีมันเพี้ยนกว่า นึกออกไหม ก็อาจจะไปเจอตามเนี่ย อย่างรูปที่ผมไปหาหามาให้ดูก็เนี่ย รูปตาม อาจจะเป็นที่จอดรถหรือถนนในหมู่บ้านอะไรที่มันไม่ใช่ถนนไฮเวย์ มันอาจจะต้องการความสว่างกว่านี้นะ แต่ว่าถ้าเป็นแถวหมู่บ้านลานจอดรถห้างอะไรแบบนี้ก็ไอ้แค่นี้น่าจะพอแล้วอะไรเงี้ยนะครับ โอเคไหม ตระกูลนี้มันจะเริ่มมีข้อปลีกย่อยแล้ว อาจจะต้องมีการเผาหัวอะไรเงี้ยนะครับ ก็ ถ้าเกิดหลอดมันดับปุ๊บก็จะต้องรอหลายนาทีกว่ามันจะเผาหัว ต้องรอให้มันเย็นลงแล้วเผาหัวขึ้นมาใหม่อะไรแบบนี้นะครับ ซี อาร์ ไอ ต่ำอะไรเงี้ยนะ แล้วก็อุปกรณ์ประกอบเยอะก็ต้องดูแลเยอะหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ ก็ก็ว่าไป โอเคนะ